พับครึ่งของกระดาษ เอ สี่ นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราพับครึ่งของกระดาษ เอ สี่ แล้วนะคะ เราจะสร้าง ตรงจมูกก่อนนะคะ วัดตรงจมูกลงมาอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร จากนี้มานี่ สี่ เซนติเมตรนะคะ วัดจากจุดนี้เข้าไป สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เมื่อเราได้เราก็ทำการ มานี่ จุดนี้มาจุดนี้ สองจุดห้า จุดนี้ลงมานี่ สี่ เซนติเมตรนะคะ ตีเส้นเลยค่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้เราก็แบ่งครึ่งเส้นนี้นะคะ แล้วก็วาดออกมา ศูนย์จุดสาม นะคะ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ ทำการโค้งเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ โค้งจมูกเล็กน้อย วัดจากจุดนี้เข้ามา สิบสาม เซนติเมตรนะคะ สิบสาม เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ วัดจากจุดนี้ลงมานะคะ ห้า เซนติเมตรค่ะ สี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตี ตีเส้นนี้มาถึงเชื่อมกับตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดมานี่เลยค่ะ วัดจากตรงนี้เข้ามา สี่ เซนติเมตร ตรงนี้อีก สี่ เซนติเมตรนะคะ จุดนี้มาจุดนี้ สี่ เซนติเมตร จุดนี้มาจุดนี้ สี่ เซนติเมตรนะคะ วัดจากจุดนี้ลงมา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ จุดนี้ลงมา สอง เซนติเมตรนะคะ ตีเส้นเลยค่ะ ลากเส้นยาวจากจุดนี้มานี่เลยนะคะ ลากเลยมาเลยค่ะ นะคะ ลากมาเลย แล้วก็ตีจากจุดนี้ลงมานะคะ ลากจากเส้นนี้ ลงมานี่เลย นะคะ พอเราได้ลักษณะนี้ใช่ไหมคะ พอเราได้ได้ลักษณะนี้ เราใช้ปากแก้วนะคะ มาร์กจุดตรงนี้เลยค่ะ เชื่อมตรงนี้เข้าหากัน นะคะ แค่นี้เองค่ะ พอเชื่อมหากันเสร็จปุ๊บ เราก็โค้งเส้นเล็กน้อยนะคะ พอเราโค้งเส้นเล็กน้อย เราก็จะมาทำตรงนี้เลยนะคะ มาทำตรงแก้มนะคะ จากจุดนี้ลงมาอยู่ที่สี่เซนติเมตรนะคะ นะคะสี่เซนติเมตร จากจุดนี้ลงมา สิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร จุดนี้ลงมาจุดนี้ สิบสามจุดห้า วัดจากจุดนี้เข้ามา สาม เซนติเมตรนะคะ นะคะ จากจุดนี้เข้ามานะคะ สาม เซนติเมตรค่ะ พอ สาม เซนติเมตร เชื่อมจุดนี้มาหาจุดนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เชื่อมจุดนี้มาจุดนี้ได้เลย นะคะ พอได้จุดนี้ใช่ไหมคะ วัดจากมุมนี้ลงมา สิบ เซนติเมตรนะคะ นะคะ สิบ เซนติเมตรจะอยู่ตรงนี้ เชื่อมจากจุดนี้มานี้เลยนะคะ นะคะ ตีเชื่อมเลย พอเราได้ตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราวัดจุดนี้เท่าไหร่นะคะ จุดนี้จะได้ สิบเอ็ด นะคะ จุดนี้ก็คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เซนติเมตร ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ต้องเท่ากันนะคะ ก็มาฝั่งนี้ สิบเอ็ด เซนติเมตร นะคะ สิบเอ็ด เซนติเมตร จะอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ พอเสร็จก็ตัดเฉียงมานี่เลยค่ะ พอเราได้ สิบเอ็ด เซนติเมตร ตัดเฉียงลงมานี่เลย วัดจากจุดนี้ลงมานะคะ สาม เซนติเมตร จุดนี้มาจุดนี้ สาม เซนติเมตร นะคะ จะอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะคะ
ค่ะ ตรงนี้วัดลงมาอยู่ที่ สาม เซนติเมตรนะคะ
ตีมานี่เลยค่ะ ตัดตรงมานี่เลย พอเราตัดตรงได้อย่างนี้นะคะ เราแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งจากตรงนี้มานี่นะคะ แบ่งครึ่งระหว่างกลางนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็วัดขึ้นมา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ นะคะ วัดขึ้นมา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เราก็โค้งตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มาโค้งตรงนี้เลย ตัดเฉียงมานี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอเรากางออกมาเราจะได้แพทเทิร์นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปทรงนี้นะคะ เราก็ นำกระดาษอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำตัวที่ใส่แผ่นกรองนะคะ นี่ค่ะ เราจะ copy ตัวนี้จากตัวนี้ได้เลยนะคะ นะคะ เราก็ทำการ copy จากตัวนี้ได้เลย เราวัดเข้ามาจากมุมนี้เข้ามาสามเซนติเมตรนะคะ สามเซนติเมตร ฝั่งนี้ก็สามเซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ เราก็ตัด สามเซนติเมตร สามเซนติเมตร ตีเส้นตรงนี้เลยนะคะ เราก็ทำการตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นแพทเทิร์นที่เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ กับตัวนี้ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เซตนี้ก็จะประกอบด้วยนะคะ อันนี้คือผ้าตัวนอกนะคะ แล้วก็แพทเทิร์น เนี่ยค่ะ เราจะตัดสองชิ้น สองชิ้นนะคะ สองชิ้นนี้ แล้วก็ยางยืด ยางยืดสองเส้นหกนิ้ว แล้วก็ จะมีแผ่นกรองนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีแผ่นกรองตัวนี้ ที่จะใส่แผ่นกรองนะคะ เซตนี้จะมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปเย็บกันเลยค่ะ ตัวนี้ที่เย็บเสร็จนะคะ คางก็จะโค้งเว้าเข้ามา ก็จะเป็นเหลี่ยมโค้งเว้านะคะ จมูก ตัวนี้ก็จะใส่ ใส่ลวดเข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ นะคะ สามารถใส่ลวดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ถอดเปลี่ยนได้นะคะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ ใน ด้านในก็ใส่แผ่นกรอง ตรงนี้ก็กว้างเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยม จะสังเกตว่าเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ด้านในใส่แผ่นกรองได้ ใส่แผ่นกรองได้ปกตินะคะ ด้านในก็ใส่แผ่นกรอง แล้วก็ถอดแผ่นกรองจากด้านในออกมาได้เลยนะคะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ
วางกระตก เออ วางกระตก
ประมาณนี้เราก็จะนำชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นที่เราได้ มาประกบกับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเย็บนี่ก่อนก็ได้ค่ะ
เราเดินนี้ก่อน
เมื่อเราได้อย่างนี้นะคะ เราจะใส่ลวดด้านนี้เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ลวดเลยนะคะ เสร็จนะคะ เราจะใส่ลวดเข้าไปตรงนี้นะคะ นะคะ เราก็จะเย็บ เย็บมุมนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ลวดตอนเสร็จ วัดลงไป จาก จากรอยที่เราเย็บเนี่ยค่ะ วัดมาหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ลวดไปในนี้นะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็ถอดได้ปกตินะคะ เรามาเย็บชิ้นนี้ประกบเลยนะคะ ปิดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ กัดเข็มหมุด นี่ค่ะ พอเราเย็บฝั่งนี้เสร็จเราก็มาเย็บฝั่งนี้ต่อนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ด้าน
เย็บเลยนะคะ